ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้มีการพัฒนาทางด้านอาชีพ ในสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง วัตถุประสงค์เพื่อผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะในทางวิชาชีพวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ทั้งทางด้านทฤษฎีและทางด้านปฏิบัติ ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีจริยธรรม และตระหนักถึงจรรยาบรรณในสาขาวิชาชีพ มีมนุษยสัมพันธ์และความรับผิดชอบต่อหน้าที่และสังคม ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบไปด้วย 4 แขนงวิชา ได้แก่ แขนงวิชาโทรคมนาคม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจและออกแบบระบบสื่อสารอนาล็อก ดิจิตอล และระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทั้งแบบมีสายและไร้สาย สามารถออกแบบวงจรไมโครเวฟและอุปกรณ์แพร่กระจายคลื่น สามารถใช้โปรแกรมจำลองในการทำงานระบบสื่อสาร และออกแบบอุปกรณ์สื่อสาร แขนงวิชาเครื่องมือวัดและควบคุม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถใช้เครื่องมือวัดและอุปกรณ์ตรวจจับในอุตสาหกรรมได้อย่างเหมาะสม สามารถออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการวัดคุม สามารถออกแบบและวิเคราะห์ระบบควบคุมทางอุตสาหกรรม สามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับงานควบคุมในอุตสาหกรรม แขนงวิชาคอมพิวเตอร์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถออกแบบและประยุกต์ใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ สามารถออกแบบและวิเคราะห์โครงสร้างข้อมูล อัลกอริทึม และเทคนิคทางด้านปัญญาประดิษฐ์ แก้ปัญหาต่างๆ สามารถออกแบบและพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ เว็บแอปพลิเคชัน และระบบฐานข้อมูล สามารถออกแบบระบบเครือข่าย แขนงวิชาการกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถออกแบบและผลิตในงานการกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์ สามารถควบคุมการดำเนินงานในสถานี สามารถติดตั้งและตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์ สามารถทำงานด้านกราฟิกและพัฒนาแอปพลิเคชันในห้องปฏิบัติการแมคอินทอช ตลอดจนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่องานการกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สามารถประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องได้ เช่น วิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรมเมอร์ วิศวกรออกแบบและควบคุมระบบ วิศวกรซ่อมบำรุง กราฟิกดีไซเนอร์ โปรดิวเซอร์ วิศวกรเสียง ผู้ออกแบบระบบอุปกรณ์เกี่ยวกับโทรคมนาคม เป็นต้น คุณสมบัติของผู้เข้าศึกษา 1. สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 2. สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม ช่างคอมพิวเตอร์ ช่างโทรคมนาคม และช่างเครื่องมือวัด ช่องทางการติดต่อ อาคาร 63 ชั้น 4 ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม หรือเว็บไซต์ elec.cit.kmutnb.ac.th